ฟังมุมของคุณสุปันบ้างดีกว่าคนที่คุกวงในกับ คนที่ไม่ค่อยมีเส้นทั้งหลายเนี่ยคุณสุปันคิดยังไงครับไอ้โกงวัคซีนโกงชีวิตชาวบ้านเนี่ย
คือผมคิดว่าตอนนี้นะ
เออ
กรณีเรื่องวัคซีนเนี่ย
ฮะ
ยังยุ่งกันอีกนาน เพราะว่าผมดูจากโครงสร้างระบบการจัดการ
ครับ
การจัดหาเนี่ย
อืม
นะครับมันก็ยังวุ่นกันไม่เลิก
อืม ครับ
นะครับคือถ้ามองจากในส่วนของประชาชนที่ติดตามข่าวสารหรือในส่วนของ กลุ่มคนที่ติดตามข่าวสารเนี่ยก็จะบอกว่าเห็นความวุ่นวายความย้อนแย้งทางด้านข้อมูลเนี่ย
อืม
นะครับ ปวดหัวพอ
อือฮึ
ถ้ามีโอกาสได้คลุกวงในอย่างผม ที่มีโอกาสได้เข้าไป อะไรผู้หลักผู้ใหญ่คุยให้ฟังหรือลงไปสัมผัส วงในของคนที่ต้องการวัคซีนจริงๆเนี่ย
ครับ อืม
จะบอกว่าโอ้ ต้องใช้คำว่ามันยุ่งตายห่าอะไรเนี่ย แล้วผมคิดว่าคนที่รับผิดชอบเองเนี่ย
อือฮึ
นะครับกลไกในการจัดการเนี่ย
อืม
ก็กำลังยุ่ง
ครับ
เพราะว่าไม่ได้คิด มาตั้งแต่ต้นเรื่องของการจัดการหรือการวางแผนที่มันชัดเจนมากขึ้น
อือฮึ อือฮึ
ยุ่งเพราะว่าโดนสถานการณ์ของการแพร่ระบาดบังคับ
อือฮึ
ถ้าเราไปดูจังหวะการเตรียมวัคซีนของบ้านเราเนี่ยจะเห็นว่าเตรียมมาเป็นขั้นเป็นตอนมาเป็นระบบ ในเชิงโครงสร้างนะแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันก็มีคำถามมาโดยตลอดว่า
เออ ฮะ อืม
ในการระบาดรอบแรกเนี่ยเราเชื่อจริงๆหรอว่าเราคุมอยู่
อืม
จะไม่มีการเล็ดลอดออกไป ถ้าจะมองว่าเราคุมได้แล้วกระบวนการในการตรวจนะครับในการตรวจเนี่ย
ครับ
ถือว่าสะเด็ดน้ำแล้วเนี่ยแต่ถ้าคนที่ เดินทางคนที่ สัมผัสอยู่กับพี่น้องประชาชนคนระดับล่างทุกสาขาอาชีพเนี่ย จะรู้เลยว่า มันมาแน่รอบสอง
อือฮึ
หมอเองเนี่ยกลุ่มคนที่เป็นอีลิททางสังคมที่ออกมาพูดเรื่องนี้ เป็นกลุ่มแรกก็คือหมอ
อืม
ใช่ไหมฮะหมอเนี่ยจะบอกว่ารอบสองมาแน่มาแล้วหนักกว่าเก่า
ครับ
นะฮะ
เออ
พอรอบสองมาเนี่ยเราก็เห็นรอบสองมาเราก็เฮ้ย
อือฮึ
นะก็ตื่นตัวขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็เงียบหายไป เนี่ยนะครับเราก็เอ้ยคงเอาแล้วล่ะตอนนี้ตั้งหน้าตั้งตาฟื้นเศรษฐกิจพูดถึงเรื่องของการเปิดพื้นที่ท่องเที่ยวพูดถึงเรื่องของการเปิดทัวร์เฉพาะกลุ่มแต่ต้องมีเงื่อนไขการกักตัว14วันถึงจะให้ท่องเที่ยวได้ ก็มีหมออีกนั่นแหละบอกว่าเอ้ยอย่าเพิ่งตายใจอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจรอบสามมาแน่มาแล้วจะหนักกว่าเก่า
อืม อืม
ใช่ไหมฮะซึ่งมันก็เป็นจริง คราวนี้เนี่ยถ้าเรามองจากรอบวัคซีนเนี่ยเราจะเห็นว่ากระบวนการจัดการเราตอนแรกเนี่ย เรามีระเบียบบังคับ
อือฮึ
ยึด ระเบียบบังคับเป๊ะเลย จะต้องใช้เวลาในการยื่นขอจดทะเบียนนำเข้าเรื่องของการดูอนุมัติขั้นเอกสารการเอามาเข้าแลบนู่นนี่นั่นเนี่ยประมาณ2
อืม อืม
เดือนจำได้ไหมฮะ
อืมอืมครับ
พอจะไปทำมาบี้กันไปบี้กันมานะครับก็บอกเหลือเดือนหนึ่งนะฮะแต่พอมาถึงจุดที่มันรู้สึกแบบ
ครับ
กันขึ้นมาก็คือว่า มันมีการกระแทกเข้าไปว่าจริงๆแล้วมันจะต้องถึงขนาดเดือนนึงเลยเหรอในภาวะวิกฤตแบบนี้ระเบียบกลไกมันไม่สามารถที่จะยกเลิกได้เลย
อืม ครับ
ก็มีการไปค้น
อืม
เรื่องพรบควบคุมโรค
ครับ
จำได้ไหมคุณศักดิ์ชัยมันมีอยู่ข้อหนึ่งว่าในสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้แบบที่เป็นอยู่ทุกวันเนี่ย
อืม
ไอ้กฎระเบียบมันสามารถยกเลิกได้ไอ้กฎระเบียบเรื่องขั้นตอนอะไรมันสามารถยกเลิกได้
ครับ อะฮะ เออ
ก็ถึงบางอ้อนขึ้นมาอ้าวเฮ้ยตรงนี้
อืม
มันก็เริ่มมีการตั้งคำถามมาซึ่งตอนนั้นเราก็เห็นว่าวัคซีน2-3 ยี่ห้อจ่อ เข้ามา
อืม
ในการขอขึ้นทะเบียนนะครับแต่ก็ยังขึ้นไม่ได้
อะฮะ ครับ เออ
อันนี้ว่าด้วยเรื่องของการจัดหาก่อนนะ
ครับ
คราวนี้ มาถึงเรื่องของแผนในการกระจายตอนแรกๆเนี่ยเราเห็นแล้วว่ามันทุกคนยอมรับได้บุคลากรทางการแพทย์มาอันดับหนึ่งแล้วก็ผู้มีโรคประจำตัว7โรค
อืม อืม
ผู้สูงอายุแล้วก็ไปเรื่องอาชีพที่1
อืม ครับ
2 3 4 5
อา
แต่ในสถานการณ์จริงไม่เป็นแบบนั้นไงพอมันเกิดระบาดรอบ2นี่กระบวนการแผนกระจายวัคซีนรัวแล้ว
อือฮึ ครับ
เฮ้ยต้องเอาไปให้ในส่วนของพื้นที่ที่มันระบาดก่อนเพื่อจะรู้สึกว่า
อืม อืม
กันไม่ให้มันอยู่ตรงนั้นกันให้มันอยู่แค่ตรงนั้นไม่ให้มันกระจายออก
ครับ เออ
คราวนี้แผนไม่เป็นไปตามเป้าเลยไง
ครับ เออ
มันไม่เป็นไปตามกรอบเวลาเลยไง
อะฮะ ครับ
ใช่ไหมฮะนี่คือสิ่งที่ผมถือว่ากลไกรัฐเนี่ยหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบไม่ได้คิดระบบแบบแผน
อืม อืม
ไว้ว่าในสถานการณ์เผชิญเหตุเฉพาะหน้าจะเป็นยังไงแต่พูดแบบเข้าใจง่ายๆคุณมีแต่แผนระยะยาวไง
ใช่ ครับอืม
แผนระยะสั้นคุณไม่มีเลยในสถานะวิกฤตเรื่องของการแพร่ระบาดมันก็เลยอลเวงอลวนไปหมด
ครับ อืม ครับ
เพราะมันอลเวงอลวนเนี่ยคราวนี้มันก็ คุณศักดิ์ชัยจำได้ไหม
อืม
หลังจากสงกรานต์เนี่ยมีการประเมินกันไว้แล้ว พี่ทวีคงจำได้หลังสงกรานต์มีการประเมินว่าเฮ้ยเรายังไม่ล็อกดาวน์
ใช่
เรายังปล่อยให้เดินทางไปได้แต่มีเงื่อนไขว่า1
อะฮะ
2 3 4 5ห้าม
เออเออ
ปรากฏว่าพอกลับบ้านได้1 2 3 4 5ที่ ห้ามเนี่ยมันไม่มีใครปฏิบัติหรอก
อืม
10 คนปฏิบัติคนหนึ่ง
ครับ
มันก็เกิดแพร่กระจายไปทั่วไง ถ้าย้อนกลับไปดูนะยอดสถิติของตั้งแต่สงกรานต์แล้วบุมบัมบุมบัมบุมบัม
ใช่ใช่
คราวนี้ก็เกิดการแตกตื่นเฮ้ยเอาวัคซีนลงไป
อา เออ
เอาวัคซีนลงไปนี่คุณศักดิ์ชัยผมจะจี้เห็นประเด็นเลยนะว่ามันผิดพลาดกันตรงไหน
อะฮะ ครับ
ขอนแก่น
อืม
สมมุตินะ
อืม
ขอนแก่นอุดรเชียงใหม่อะไรก็แล้วแต่
อืม
ทุกคนก็จะประเมินเลย
ครับ
ประเมินแบบกลัวตายอ่ะ
อ่าฮะ
เฮ้ยทำเรื่องถึงเลย
เออ
ทำเรื่องถึงส่วนกลาง
ครับ
เราต้องการวัคซีนมา1 2 3 4 5ฉีดให้กลุ่มเป้าหมาย1 2 3 4 5อย่างที่คุณทวีบอกพี่ศักดิ์ชัยบอกเฮ้ยพี่ทวีบอกพี่ศักดิ์ชัยบอกเฮ้ยบางจังหวัดมันไม่มีเลยเฮ้ยไม่ได้เอามาก่อนเอามาก่อนขอมาก่อน
อืม เออ เออ
นี่ต่างจังหวัดนะก็ขอไปไง
ครับ
ซึ่งเขาก็จัดให้ไง
อืม อือฮึ
จัดให้ในส่วนของหน่วยงานความรับผิดชอบมีทุกคนมีความสำคัญหมดตอนนั้นน่ะ
ครับ อืม
ใช่ไหมในส่วนของผมก็เข้าใจว่ากลุ่มหลักสูตรต่างๆพวกหลักสูตรสร้าง connection ของผู้มีกระตังผู้มีจะกินทั้งหลายก็จะบอกว่าโอ้ยวปอนู้นสปสนี่
เออเออ ครับ
พอตนู้นพอตนี่มีความจำเป็นเพราะประกอบด้วยนักธุรกิจอะไรเงี้ยซึ่งพบปะผู้คนใช่ไหม
อา ครับ
ก็ขอไป
อะฮะ ครับ
พอขอไปเนี่ยถามว่าได้มีสถิติไหมว่า
อืม
กลุ่มที่ขอไปเนี่ยตอนนี้ผมว่าถ้าเรียกกลับมาเนี่ยเราจะรู้เลยนะ
อืม ครับ
ช่วยแสดงหน่อยดิว่าคุณฉีดไปได้เท่าไหร่
อือฮึ อืม
แล้วอย่าปริมาณมานะเอาหลักฐานมาด้วยว่านายสุปันรักเชื้อเนี่ยฉีดหรือยัง
อืม อืมอืม
สมมติว่าผมอยู่จังหวัดนครนายกสมมุตินะ
ครับ
นครนายกขอไป 200,000 โดส
อะฮะ
200,000 โดสฉีดให้กับประชากรเท่าไหร่มีใครบ้างเอามาเลย
อืมอืม
แล้วหายแล้ววัคซีนที่หายหายคุณเอาไปเก็บไว้ไหน
อะฮะ ครับ
หรือคุณปล่อยให้มันเสียสภาพ
อะฮะ เออ
คือถามว่ารัฐเนี่ยกลไกในการจัดการของรัฐและหน่วยงานที่รับผิดชอบมีปัญหาไหมยืนยันว่ามี
อืม
แต่ในส่วนของประชาชนเองก็ต้องตั้งคำถามกับการจัดการของตัวเองด้วยว่าเฮ้ย
ครับ
เราจัดการได้มีประสิทธิภาพหรือเปล่า
อะฮะ
อย่าลืมนะครับว่า ตอนกระจายวัคซีนออกไปต่างจังหวัดกระแสการฉีดยังไม่มานะ
อืมใช่
กระแสการฉีดยังไม่มานะบางคนยังมีโควต้าฉีดเนี่ย
อืม อืม
ใช่ไหมฮะก็ไม่ไปฉีด
อืม ครับ
จนบุรีรัมย์แลนด์ถึงขนาดบอกว่าใครไม่ฉีดมีปัญหา
อืม อืม
โดยมีว่ากลุ่มเสี่ยงถ้าไม่ฉีดมีปัญหา
อะฮะ
อ้าวบางคนบอกเฮ้ยทำไมไปริดรอนสิทธิเสรีภาพเขาอย่างนู้นอย่างนี้
ครับ อาจะคาดโทษจะนู่นนั่นนี่เออครับ
ก็พวกคุณไม่ไปฉีดกันไง
อะฮะ
ตรงนี้แหละมันทำให้เห็นว่าวัคซีนมันถูกจ่ายออกไปแล้ววัคซีนมันไม่ได้เหมือนยาหลอดทั่วๆไปนี่ที่เก็บไว้ได้
อืม อายุมันไม่เกิน6เดือนอะฮะ
ใน อายุไม่เกินอ้าว
ครับ
ตามความเย็นมาตรฐานรู้จักใช้ต้องแบบนี้ด้วย
ใช่
เดี๋ยวนักวิชาการด้านสื่อจะมาบอกว่าชวนหาเรื่องพูดไม่หมดอีก
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมนักวิชาการ
เออ
ที่ปรึกษาด้านสื่อสคบจะบอกชวนหาเรื่องพูดไม่หมดอีกมันอยู่กับว่า
<laughs> สบคสบค
สบคการจัดการความเย็นด้วย
ครับ เออ
ที่ได้มาตรฐานมันจะมีอายุอยู่ได้ถึง 6 เดือน
เออใช่ใช่การเก็บรักษา อะฮะ ครับ
แล้วไงอ่ะ
อืม
แล้วไปไหนหมด
เออ อะฮะใช่
นี่คือปัญหานะเรื่องของการ
ครับ
กระจายวัคซีนการได้ฉีดวัคซีน
เออ